ันเจอมูป่าคือจับไปเลยเนาะันเจอมูบลาได้บันทึกไล่ไล่ออกบอกในป่าว่ะเยอะให้่ยรุกเจอะอาผู้สาวบ้านเจ้ายิ้มหวานเนาะแม่นยิ้มหวานเลยผู้สาวงามเลยเฮียนแล้วอยากไปกินขาบานๆแนเทนอมาเด้อจ้าบันสวนแอ้มบอจ้าแก้ว

ม่มองเงือตันบญบิชาหูกรอยสวัสดีครับโนสวายดี ตอนนี้นตอนนี้นทำง,งานอยู่ทำง,งานอยู่อีสแล้ลกับไทยแล้วจะไปเที่ยวครับมาได้ครับไอมาได้ครับสวัสดีจ้าโด้ยสบายดีสบายดีเนี่ยมาสบายดีเนี่ยสบายดเดี๋ยวเมื่อไงอ่ะ <laughs> Chưa lâu <laughs> <laughs> <Chưa nghe. cười> đã nhận được những người mãi nha mọi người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  mọi mọi người bún sổ mà tư tư có tao có nghe mà có thể là rọc đúng không mấy cái anh nhập bếp uyên bên này là dương mà nhìn cho anh một cái đôi vâng tự ไปหาหอยจูละเวจ้าแปลว่าเป็นภาษาบูคือบ้านคอยบอเปาะเปาะบอ,บอ,บอ,บอยกลอละเวจา้าคือกันแม่แม่คือกันเลยคือกันเลยคือกันไปหาหอยไปจั่วไปจ่วกลอ่อจูจ้าละเวคือกันเลยเมื่อบานกินขา้าวไ้กินอาหารยกหลอยกหลอ่อ Keo, đợi, đợi. <cười> <cười> này cha kẹo, này cha kẹo đưa Đây là cơm của tâm Bùm Ăn cầm thơ cả nó phải bàn xuân rõ lắm bớt Quay này Quay ใน,ปในปเปตียอลิมปี่ทำอะไรอยู่โอ้นั่งเล่นกับพวกน้องๆครับคนที<ร>ไหนครการแปดเอร์นต์เลยบาวงตาแม,แม่แม่ไอ แม่น้องสาวคนอยู่สวนในเขตแขงสวนในเขตอำเภอเมืองน่องตำบลบ้านต้นครับให้มือนจังๆเลยฝนไดให้นมันจงลึกนให้ได้มาตั้งแต่บงคอยู่ช ทังคนสมัครเลียแต่พิมขอนกับแบ่งกันภูละครึ้นภูละครึ้งเดียวนะกระมอซื้อจังไงกระมอเนซื้ออามากบเน้อแนวมากแนมาแรกแนอันแรกเวลาจัเรอันแรกหรแนมาแรกแนมากบนยุกุจตปัดมุจตกัดกระมอ ลงที่จุดปัดกมาคอบคุ้นหลายเด้อเิตปัดกมาคุยุสิบหกปีมวยบาปไปกินหอยบอละเกมจุดไม่ค่ะกินมวยจิระบาจิรไปจิรโกนจิละเซิงจิตะปัดเดิมเมสิบหกปีบอมเองกินหอยเด็กกินขนมอยู่อ้าวลือเนาะจ่าแก้วไม่ได้แก้วออลือเติมบ่แก้วเนี่ยแก้วออลือได้สมดวงไหนออลือได้ <laughs> สวัสดีครับทุกท่านที่มาส่งกำลังใจขอบคุณหลายๆเด้อสวัสดีครับสบายดีสบายดีย,ดยินดีต้อนรับ ตอนเาเหรอืมมึงเทียนมึงจานมึงหางมึงดูมึงดูมันไปยังไงมึงไปมังโกกไปไปไหนมึไปยังไงเราเป็นน้ำปูนอะเบียบบ้านน้ำมวยบาไปปนเชิงตะปาตะปลตะโกตะเกยสวัตโอ้คือกันเลยเนาะคือกันคือกันคือกันเลยเป๊ะเป๊ะมึงซิปเลย ทำอะไรยอยู่รอครับผมมาไหมใครบะ <c oughs> พากันเห็นยังนอก,กิน อย่างเป็นตาแสบแท้กินขอนมเด้อไอจ้ากแก้วจะแก้วสือบี้ครับโอ้ยินดีที่ได้รู้จักเด้อกาดได้ชิีวคือเหรอ เอ็ม่ะเอ็มไม่ใส่ผู้หญิงน,นะครัผู้ชายโอ้ผู้ชายบ่ <laughs> โอ้ไม่ใส่ผู้หญิงน,นะครับเป็นผู้ชายก็ยินดีต้อนรับเหมกันเด้อ thì đại hội tập,ขอบ cún lái lái thì xôm cầm láng chạy đứa, cho, viên rồi

อันกมวีกยตั้งอาหารหรือเนตี้ยวเป็นคนลาวหรือลาวใช่ครับคนลาวเด้อแต่เขตชนบท โอเคออ้แวะมาส่งกำลังใจแล้วขอตัวก่อนเด้อโดยโดยขอใจหลายๆเด้อที่เขามาเป็นกำลังใจบายสีนะสบายไปกันเ้ยจ้าไปกันเลยทุกคนคลิปกันเด้อน้องกะสีไปเอาพื้นสวยเบียกขาเจอาสีเก้มให้ งานดอกเงกุนแมนไปตัดกันไยบันสวนายบันจื่อไรชุดนี่ันะ กระทอหัวเสือหัวเส,นนนนนนเสืออันนาอ้อนาคาเสืออันห้องใช้ผู้ล่วงมันเองอใชสผูพล่วงล้อนาคาเสือแล้วน,น้ำปลาขอยอง,งนันตดตั้งมือติดกดติดตามให้แล้วนะครับโอ้ขอบคุณลหลายๆเด้อบี้ขอบคุณมาก เมนฟังไทยบ่ครับ,รบขอโทษทีถามเด้ออายุจงัจงหวัดจังหวัดไหนนอนขอบคุณหลายๆที่มีกำลังใจสิคิดบาย ไปปูปูไหนอืมลงมอไปเจ็บปูอืป้า<ะ>ใช่ครับคนไทยแต่ลูกครึ่งไทยกัมพูชาโอ้นนะแต่อยู่ไทยเน,ะนเาะไปเนาะ ยินดีที่ได้รู้จักเด้อนี่เอาเอเตั้ง่กตัดยเด้อเบดกัะกรูดเบ่ดอกมงกรอ็บางูชืตาหนองเปรี้ะเลยใช่ครับอยู่ไทยจังหวัด

โดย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 คุณก็อยู่จังหวัดสวรรค์เขตอยู่อำเภอตำบลบ้านอลองครับอำเภอเมืองน่องการภาษาเราขนมเลยทุกคนเลยยังไงเสบ่ะเสบเนาะใช่ครับมื่อนี้มูมบานเจ้าก็เจ้าเกลมกันดอกโดใดรเป็นกระเบื้อเจ้าจังเมืองล้ว ลมือคนขาบร่างลงมนี่เนาะครับโอ้เนาะอีกประมาณจะมือไม่ทบบ่ไม่ทราบมืออคือวันคาบ่แม่นวันค้างเนาะมูบานจะเอาคนบ้านนบ้านนลงบ้านในลงาวสายังกซาเบเลตบ่ มูติมูเจ้าเนาะาิเจ้าเอาพัวนี่กอมูเจ้ากับบุกเป็นกิะเ่นเป็นไทคู่ไทูทางบ้านเขาเปนก็เพือไทคูเนาะอันนี้ไทคู่เนี่ยาเนาะมูเดียวกับสาสาวดินมูเดียวเนาะสาวคูกหลจา

เอาคำกาวว่าสบายดีายบายด้วยเช้าแล้ว